สวัสดีค่ะ พบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะดาวก็พามาดูวิธีการปลูกทุเรียนนะคะ ปลูกทุเรียนต้นเล็กแล้วก็ จะมีต้นเสริมก็คือมันคล้ายกับปลูกต้นคู่นะคะ แต่ ของเราเนี่ยจะเป็นต้นเล็กแล้วก็จะเอาอีกต้นหนึ่งเป็นต้นเล็กเหมือนกันนะคะ เอามาปลูกเสริมเอามาปลูกเอามาปลูกคู่กันแบบนี้นะคะสองต้น แต่ถ้าจริงๆแล้วเราปลูกทุเรียนต้นคู่นะคะ ปลูกทุเรียนต้นคู่เราต้องปลูกระยะให้มันห่างกว่านี้นะคะ ความห่างอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แต่เนี่ยของเราจะทดลองปลูกแบบนี้ดูนะคะ ทดลองปลูกแบบทุเรียนต้น ติดกันเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีรากที่จะได้ พยุงกันได้นะคะ เพราะว่าพื้นดินตรงนี้นะคะ เป็นพื้นดินทรายทั้งหมดเลยนะคะ จะไม่มีดินร่วนปนนะคะ มีก็นิดหน่อยเองนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีดินร่วนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นดินทรายทั้งหมดนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะให้ดู เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราปลูกดินทรายทั้งหมดเนี่ยนะคะ ปลูกต้นทุเรียนที่เป็นพื้นที่ดินทรายทั้งหมด ปลูกต้นทุเรียนแล้วนะคะ มันมีโอกาสที่จะเมื่อ เมื่อต้นทุเรียนของเราตั้งพุ่มนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะล้มได้นะคะ เพราะว่าเป็นดินทราย ไม่มีดินร่วนเลยแบบนี้นะคะ เพราะว่าดินทรายมันจะโศก รากมันจะยึดดินได้ไม่แน่นเหมือนกับดินร่วน แล้วก็ดินเหนียวปนดินทราย ดินเหนียวปนดินทราย หรือว่าดินเหนียวปนดินร่วนนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ดินทรายทั้งหมด วิธีการปลูกนะคะ พื้นที่ที่เป็นดินทรายเราก็จะใช้สองต้นแบบนี้นะคะ มาปลูกคู่กัน เพื่อที่จะให้รากนะคะ ของต้นทุเรียนทั้งทั้งสองต้นนี้นะคะ ได้ยึดติดกันนะคะ คือทั้งสองต้นรากมันจะได้ไปเกี่ยวกันนะคะ เมื่อรากเนี่ยมันจะประสานเกี่ยวประสานกันแล้วนะคะ การที่ต้นทุเรียนของเราจะล้ม เมื่อต้นของเรา รับน้ำหนักด้านบนก็คือแตกกิ่งขึ้นมาตั้งพุ่มแบบเนี้ยการที่ต้นพันธุ์ของเราอ่ะจะล้มมันมีโอกาสที่จะเป็นได้สูงนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ดินทราย ทีนี้ดาวก็จะปลูกแบบนี้นะคะ ให้รากสองต้นนี้ประสานกันนะคะ ทีนี้ต้นทุเรียนก็มีโอกาสล้มน้อยนะคะ เราก็จะมีรากมีจูดที่แข็งแรงเหมือนกับเราปลูกพื้นที่ที่เป็นดินร่วนนะคะ อันนี้ก็จะใช้สองต้นคู่กัน ต้นทุเรียนเราก็จะปลูกเป็นไซส์เล็กมากนะคะ ถ้าเราปลูกบริเวณดินทราย เพราะว่าต้นเล็กมันจะทำให้รากเนี่ยนะคะ สามารถที่จะลงไปสู่ดินชั้นล่างได้ลึกที่สุดนะคะ ปลูกทุเรียนต้นเล็กรากลงไปสู่ดินชั้นล่างได้ลึกมากกว่าทุเรียนต้นสูง ต้นสูงรากจะลงไปได้น้อยนะคะ ชั้นล่างลงไปได้ น้อยกว่าทุเรียนต้นเล็ก ต้นเล็กเราปลูกแล้วรากอาจจะลงไปสู่ด้านล่างอ่ะลึกที่สุด แล้วการล้มของต้นทุเรียนก็มีโอกาสน้อยนะคะ มันจะได้ไม่เสี่ยงมากเกินไป พูดถึงเรื่องการเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงมันก็เสี่ยงอะนะคะ เพราะว่าดินทรายมันมีโอกาสที่จะให้ต้นต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ล้มได้ง่ายกว่าดินชนิดอื่นๆ เพราะฉะนั้นนะคะ การเลือกต้นทุเรียนปลูกพื้นที่ที่เป็นดินทราย ให้เลือกต้นทุเรียนไซส์เล็กที่สุดเลยนะคะ ของเราตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ เซน ไม่เกิน สามสิบ เซนนะคะ เพื่อที่จะให้รากของต้นทุเรียนลงไปสู่ด้านล่างรากแก้วนะคะ ลงไปยึดดินด้านชั้นล่างได้ลึกที่สุด แล้วก็จะปลูกต้นคู่กันแบบนี้นะคะ ต้นคู่ดาวก็ไม่ได้ปลูกแบบต้นทุเรียนแบบไซส์เล็กแต่ตั้งพุ่มแบบนี้นะคะ คือจะใช้อีกต้นหนึ่งเป็นต้นโดเลยนะคะ เป็นต้นสูงแล้วก็มาตัดกึ่งกลางลำต้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเราตัดแล้วนะคะ เพราะว่าต้นโดสูงเนี่ยส่วนมากจะตัดตัดตรงกึ่งกลางลำต้นทั้งนั้น เพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสร้างยอดได้แบบนี้นะคะ สร้างยอดขึ้นมา แตกยอดขึ้นมา อันนี้ปลูกไปห้าวันแล้วนะคะ รากยึดดินเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างยอดเล็กๆขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้รอยตัดนะคะ เมื่อเอ่อตัดยอดแบบนี้ รากจับดินก็จะเริ่มแตกยอดแทงยอดขึ้นมา จะเป็นแบบนี้นะคะ แทงยอดขึ้นมา เริ่มแทงยอดขึ้นมานะคะ ทีนี้นะคะ วิธีการปลูกเราก็แนะนำไปแล้วนะคะ ว่าปลูกสองต้น ให้ปลูกสองต้นร่วมกันแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ปลูกเป็นต้นคู่แบบระยะห่างหนึ่งเมตร แต่เราจะเรียกว่าปลูกร่วมกันนะคะ ก็คือจะใช้หลุมเนี่ยนะคะ หลุมเดียวกันเลยนะคะ แต่จะใส่ต้นพันธุ์สองต้นนะคะ แต่ถ้าเราปลูกต้นคู่แบบธรรมดานะคะ เราก็จะต้องใช้แบบสองหลุมขุดห่างระยะประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แต่ทีนี้ของดาวหนึ่งหลุมใช้ต้นพันธุ์สองต้นลงหลุมคู่กันแบบนี้นะคะ ก็คือจะได้ให้อ่าอีกต้นหนึ่งเนี่ยมาช่วยยึดรากนะคะ ทั้งสองต้นมายึดรากกันเพื่อไม่ให้อ่าต้นพันธุ์ของเราล้มในอนาคตข้างหน้านะคะ เมื่อปลูกต้นเล็กแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาบำรุงกันต่อนะคะ ต้นเล็กไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าปลูกแล้วจะโตช้า ต้นเล็กโตไว โตได้เท่าทันกับต้นสูงแน่นอนนะคะ เพราะว่าต้นเล็กการสร้างยอดเขาจะสร้างยอดได้ดีกว่า ดาวให้ดูนะคะ อันนี้ปลูกไปแค่หนึ่งอาทิตย์ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ประมาณห้าวันเอง เนี่ยพอรากจับดินปุ๊บก็เริ่มแทงยอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ คือแทงยอดทุก ทุกกิ่งเลยนะคะ แทงยอดเล็กๆมาเต็มไปหมดแบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ที่เราได้ตัดยอดออกตัดต้นออกไปครึ่งต้นนะคะ เหลือแค่ชั้นล่างนะคะ ลำต้นชั้นล่าง แล้วก็แทงยอดแบบนี้นะคะ ห้าวัน แทงยอดเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็คือแบบ ถ้าเราปลูกต้นเล็กอะนะคะ มีโอกาสรอดสูงกว่าปลูกทุเรียนต้นใหญ่นะคะ มีโอกาสรอดสูงกว่า แล้วก็การดูแลง่ายกว่านะคะ การสร้างยอดเนี่ยจะสร้างยอดได้ดีกว่านะคะ ได้ดีกว่าทุเรียนต้นสูงนะคะ ต้นสูงเนี่ยนะคะ การจับราก ราก การที่รากจับดินจะจับได้ช้ากว่าทุเรียนต้นเตี้ยต้นเล็กแบบนี้นะคะ ของเราก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ต้นเตี้ยมากนะคะ ค่ะ ก็มาดูแลกันต่อนะคะ ปลูกไปห้าวันแล้วเนาะ ทีนี้ดาวก็จะให้เป็นปุ๋ย ทางดินอีกนะคะ เพราะว่าปลูกแล้วก็ต้องบำรุงก็ต้องดูแลกันต่อนะคะ เดี๋ยวให้ดูในระยะไกลนิดหนึ่งนะคะ ว่าต้นประมาณนี้ ปลูกเป็นหนึ่งหลุมสองต้นนะคะ หนึ่งหลุมสองต้นเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยรากประสานกันแล้วก็ยึดดินเพื่อไม่ให้ต้นทุเรียนของเราล้มในอนาคตนะคะ ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ก็ปลกดินนะคะ กิ่งของเขาจะปลกดินแบบนี้นะคะ เราก็จะมา ให้ปุ๋ยบำรุงนะคะบำรุงรากต่อไปนะคะห้าวันแล้วนะคะ ทีนี้ก็ ให้ต่อไปอีกก็คือเป็นฮิวมิกเหมือนเดิมนะคะ ฮิวมิกนะคะ ของเราเนี่ยน้ำอยู่ที่ห้าลิตรนะคะ ห้าลิตรก็ใส่ไปสิบซีซีนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ ประมาณสิบซีซีนะคะ ต่อน้ำห้าลิตร ประมาณนี้นะคะ ใส่แล้วก็ให้น้ำเข้ากันนะคะ น้ำให้น้ำกับปุ๋ยเข้ากันเป็นน้ำสีดำแบบนี้นะคะ ปุ๋ยฮิวมิกนะคะ เป็นปุ๋ยบำรุงดินนะคะ บำรุงราก ช่วยลดกรดด่างในดินนะคะ แล้วก็ลด การที่ดินจะเกิดเชื้อราในดินชั้นล่างนะคะ และที่สำคัญกระตุ้นรากนะคะ กระตุ้นให้รากเนี่ยแตกไวนะคะ ให้รากเนี่ยจับดินไว สร้างรากฝอยในดินนะคะ ของดาวตอนปลูกนะคะ ต้นพันธุ์ปุ๋ยปุ๋ยฮิวมิกตัวนี้นะคะ ปุ๋ยฮิวมิกตัวนี้นะคะ เอามารดที่ก้นหลุมให้ชุ่ม ก่อนที่เราจะวางต้นพันธุ์ลงไปในหลุมนะคะ รดให้ชุ่มนะคะ แล้วก็วางต้นพันธุ์ลงไป แล้วก็กลบดิน กลบดินเสร็จก็ใช้ปุ๋ยฮิวมิกรดต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ รดรดที่ดินให้ชุ่มอีกเหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือวิธีปลูกด้วยการที่เรากระตุ้นรากด้วยปุ๋ยฮิวมิกนะคะ ปุ๋ยบำรุงรากบำรุงดินนะคะ เพื่อให้รากเนี่ยจับดินได้ไว ถ้ารากจับดินไวก็คือใบยังไม่ทันร่วงนะคะ ก็รากจับดินแล้วมันก็จะได้สร้างยอดต่อไปได้ทันที แต่ว่าถ้ารากไม่ค่อยจับดินใบจะร่วงก่อนที่จะสร้างยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ผสมเสร็จแล้วนะคะดาวก็จะรด ทุเรียนนะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็รดที่โคนต้นแบบนี้นะคะ ที่โคนต้นแบบนี้นะคะ รดที่โคนต้นเหมือนเดิมนะคะรดเป็นแบบนี้ ฮิวมิกโดนใบได้ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ทำให้ ต้นพันธุ์เหี่ยวนะคะ รดดินแบบนี้นะคะรดอันนี้คือดินโศกมากนะคะ คือดินแบบ สมบูรณ์อยู่นะคะ ดินยังไม่อัดแน่น เนี่ยการที่ ปุ๋ยของเราเนี่ยนะคะ ซึมลงไปก็จะซึมไปได้ดีแบบนี้นะคะ เนี่ยซึมหมดเลยเห็นไหมคะ ถ้าซึมหมดเลยแบบนี้ก็คือทางดินของเรายังไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหานะคะ เนี่ยดินไม่อัดแน่นเลยนะคะ การเจริญเติบโตยอดก็จะเดินดีนะคะ เพราะว่าปุ๋ยน้ำเนี่ยนะคะ สามารถซึมลงสู่ดินชั้นล่างนะคะ สู่รากชั้นล่างได้อย่างดีนะคะ ต้นนี้ก็จะแตกยอดเยอะแบบนี้นะคะ แตกยอดยอดเล็กๆเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้นที่เราตัด ตัดทิ้งนะคะ ตัดทิ้งไปครึ่งต้น นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตั้งพุ่มนะคะ ให้ต้นทุเรียนเนี่ยตั้งพุ่มขึ้นมาสูงแบบนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ตัดยอดตัดครึ่งต้นเลยนะคะ ให้เหลือแค่ครึ่งต้นแบบนี้นะคะ ถ้าทุเรียนของท่านผู้ชมเนี่ย ไม่ค่อยแตกกิ่งนะคะ ที่ต้นพันธุ์ที่ซื้อไปก็ตัดกิ่งได้เลยนะคะ ตัดกิ่งทิ้งเพื่อที่จะให้สร้างกิ่งใหม่ยอดใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะให้มีกิ่งเยอะกว่าเดิมนะคะ ตัดตัดกิ่งนะคะ ตัดกิ่ง ตัดลำต้นเนี่ยแตกเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะคะ อย่างต้นนี้ของเราเราก็ตัดลำต้นเหมือนกันตอนที่เราเอ่อเลี้ยงต้นกล้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ต้นนี้ เป็นต้นพันธุ์แบบเสียบยอดอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนนะคะ ปลูกเป็นทุเรียนไซส์เล็กก็จะเติบโตไวแบบนี้นะคะ เมื่อรดทางดินให้แบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ปุ๋ยน้ำตรงนี้นะคะ ดินดูดลงไปหมดเลยนะคะ สามารถที่จะดูดอาหารดูดปุ๋ยตัวเนี้ยลงไปสู่ดินชั้นล่างไม่เหลือแม้แต่นิดเดียวนะคะ จะเป็นแบบนี้ แล้วที่แล้วถ้าดินแบบนี้นะคะ อากาศสามารถถ่ายเทได้อย่างดีนะคะสำหรับดินชั้นล่าง รากก็จะเดินดีนะคะ รากก็จะจับดินได้ดี เมื่อรากจับดินได้ดีนะคะ ยอดก็จะเดิน ยอดก็จะแตกดีมากนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ดาวก็จะมาให้ปุ๋ยแบบนี้สม่ำเสมอนะคะ อันนี้ที่มาให้นะคะ เป็นการให้แบบดาวทำคลิปนะคะ จริงๆแล้วคนทานก็จะใช้รถนะคะ ฉีดพ่นใช้สูบใส่รถเลยนะคะ สองพัน ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้รถกระบะวิ่งมาในสวนแล้วก็ฉีดพ่นไปทั่วทั้งแปลงเลยนะคะ เพราะว่าจะมีทุเรียนแปลงต้นโตด้วยนะคะ มีอยู่หลายหลายไซส์นะคะ หลายหลายไซส์หลายรุ่นที่ปลูกไป คนนานก็จะปลูกเขาก็จะมารดปุ๋ยให้ชุ่มทุกทุกอาทิตย์นะคะ แต่ต้นนี้แค่ห้าวันเองนะคะ ดาวมารดให้เพราะว่าต้องการดูว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยยากรากจับดินหรือยังนะคะ ก็จับดินเรียบร้อยนะคะ ห้าวันเอง แล้วก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาแบบนี้ตั้งแต่แรกปลูกเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ฉีดด้วยปุ๋ยฟีเซอร์อีกนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผสมปุ๋ยฟีเซอร์ ก็คือปุ๋ยฮิวมิกเนี่ยนะคะ เราสามารถพร้อมใช้พร้อมกันได้เลยกับปุ๋ยทางใบฟีเซอร์นะคะ ปุ๋ยทางดินแล้วก็ปุ๋ยทางใบสามารถใช้พร้อมกันได้ แต่ผสมคนละที่กันนะคะ เพราะว่าสองตัวเนี้ยเราผสมใช้คนละที่ก็คือฟีเซอร์ทางใบ ฮิวมิกทางดินนะคะ เราก็ต้องผสม คนละครั้งกัน แล้วก็มาใช้พร้อมกันได้ก็คือรดทางดินฉีดพ่นทางใบ หรือว่าฉีดพ่นทางใบแล้วก็รดทางดินนะคะ ใช้พร้อมกันได้อย่าผสมร่วมกันนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็จะฉีดให้ชุ่มนะคะ พ่นฉีดพ่นรดให้ชุ่มนะคะ หัวฉีดมีปัญหานี่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะฉีดให้ชุ่มแบบนี้ ตัวฟีเซอร์ทางใบนะคะ ป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะคะ ป้องกันรักษาเชื้อราแมลงตัวเล็กๆได้นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ ฉีดประมาณนี้นะคะ ให้ชุ่มที่ยอดด้วยนะคะ ยอดเล็กๆ เราก็ฉีดให้หมดเลย ฉีดพ่นให้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราฉีดพ่นเรียบร้อย แล้วก็รดทางดินให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นพันธุ์ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยนะคะ ทีนี้การดูแลทั้งทางใบแล้วก็ทางดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราไม่ต้องมากังวลอีกนะคะว่าทุเรียนของเราเนี่ยรากจะจับดินไหม ใบจะเหี่ยว ใบจะเฉา ใบจะร่วงไหมนะคะ ดูแลไว้แบบนี้นะคะ รดทางดิน ฉีดพ่นทางใบเสร็จเรียบร้อยเราก็สบายใจได้ อีก อ่า เจ็ดถึงสิบวันเราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือของท่านผู้ชมอาจจะต้องรดน้ำนะคะ ให้น้ำสม่ำเสมอ สองวันหนึ่งครั้งหรือว่าหนึ่งวันหนึ่งครั้งแล้วแต่สภาพดินนะคะ สภาพอากาศนะคะ คลิปนี้ดาวก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของดาวต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมรอชมคลิปหน้านะคะ รอรอชมนะคะว่าดาวจะเอาสาระดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมอีกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ